ไม่ได้ยินน่ะไม่ได้ยินอันนี้าน้ไไมให้อน่ะบานไยทุกคนค่ะขออนุญาตนะะส่งไปให้หน่อยได้ไหมมันไม่ได้ยินนะ่ะเออให้เขาไลฟ์ไปเลย เยอะมากเต็มห้างเลยค่ะข้างบนนั่งคนนะคะเห็นไหมอ๋อไม่ใช่เขาเล่นเรเล่นนี่เราเห็นอะไรเนี่ยเดียวหอเปลาอาแล้วอุ้หิมาตเห็นอะเห็นอะไรนี่เลยน่ายแล้วเ้แล้วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายนี่เลยค่ะ ใจอฟได้นะคะต้อ9ก้าอ9จุน90,000ค่ะมีนํำไรหนวิวรหัส้9มื0 0แล้วก็โอนเลยรอล้รอลนรล้อ้ห้ามก่อนไปละทุกคนไช่ไหมเอาเอาแค่นี้ว่จริงจริงพี่ชาลองคิดน้งิ้วดูไหมลองไห้เป็นจะรู้ว่ามาจากบางบางอะไรนะัก

เชียงพุดเชียงหม่โอ้ยกดัวกันอ้กดพวกราด้วยได้มด้ยได้ม้ยอดัวกนกอกนทกอย่งแค่แหะกอดตัก็กันได้เลียนหมแล้วเนี่ยไอ้พวกกอดขางหลังเนี่ยเขาบอกว่าซื้อเสื้อนี้ได้ไหมอ้ย น่้วกเอนนะแาวก็แพงมากเลย5้0แสนนะคนจะซื้อนะอุ้ยโอ้โหไม่ขายนะไม่ขายแนไม่ขายแล้วอะรไม่ายโนบายเอ้ยโนเซลโนเซลยูวันยูคัมเฮียเซนทันปิ่นก้ายินิยมยีอีเวนต์ดโนกลับมาไม่เจอแล้วนะรับเลยอ <substit uting> <rework> ตอนนี้แค่ยนืนหลังตรงยังไม่ได้วเขาคุยตรงนั้นเอ้าเห็นให้อนี้มาทุกคนมาดูด้วยกันมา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 ดูตัวจ้าอย่าชมย่าชมลูกก็น่ารักขนานี้ยออลูกมายังไงกันถามวา ไี่ไสาเลยเลยขารถมาอนงแท็กซี่หรือไปที่เอรถมาขัรถกันทีนโดนโให้โดน ก็มีอ no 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 ่ะก็มีอ่ะไม่ได้มีใครอยากเป็นมามีหรอกอยามารูท่าดูอยามาน่าดี่เลยปฏิเศษหน่อยไม่กใจปาปเรู้เขารู้ลยไม่ถ้าเรไม่ด่ากันเองขาไมรู้เรา้วยกันไหมคกันมันเกิดหนูเดนน้าให้เลยหนูออยากได้อะไร สิ่งหนึ่งที่มันเก็บของได้เยอะตู้บ้านบ้านคะขอบคะลีมาุีกเลย่าจะว่าานบนน้บ้ามกหลังบ้นคานี่ติดกัน่มันต้องทำงานไงมัน <fry> ทีอยู่ใ้ พอแล้วมนอแมวเลยแมวบ้านแมวบ้านแล้วแมวมามีแล้วเาขายตัวแมไม่เป็นมามีแล้วไม่เป็นเอามาคนละห้าร้อยไม่ใช่ชือให้ได้งานมากไม่เจอแล้วเดือน้ต้องเจอด้วยนใช่ไม่นเต้เยต้ายตุดท้ายแล้วนะตอนนี้เหลือจำนำรถแล้วนะการจมือันกักันว่างไชนมจือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกคนอะไรผ่านไปผ่านมั้นงเดือนผ่านเข้าัีแล้วออกไปเลยไ่รูอะไรเอาเดือนนี้รอดก่อนเดือนน้าไม่ว่าจะเงินเข้าหือเกันออกเกกันเลิกกันลบบเลิกกันยตังเลิกกันลบุรีเลยเอ้าเขยังอยู่เลิกบุรีลบบุรีคือวันันที่นี้เหรอใช่ไปกี่โมง ีขอไปด้วยขอไปด้วยขอติดรถไปด้วยชาลอดติดไปกับใครใคราลอดปากแบบใครไปได้ไหมฝากไปไปไปด้วยนี่ไปประมาณต้องถึงงานห้าโมงอะฝากใครไคไปด้วยนะฮ่า